บทที่ หกพันสี่ร้อยหกสิบห้า เย่เฉินโทรหาสตีฟมาที่นี่และก็ได้ผูกเขาไว้กับเรือของตนด้วยแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะไม่ค่อยจริงใจ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นคนที่สองที่มีอำนาจในตระกูลรอธไชลด์และไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่ตนเองจะถูกเลียบ้าง ยิ่งไปกว่านั้นตราบใดที่เขานั่งอยู่ที่นี่ในวันนี้และดื่มกับตัวเองและโจเหลียงอวินเขาก็จะถูกดึงลงไปในแอ่งน้ำอย่างสมบูรณ์ถ้ามีใครรู้ว่าเขากำลังกินดื่มกับลูกชายของเย่ฉางอิงและปีเตอร์โจผู้ซึ่งรับสมบัติจากตระกูลรอธไชลด์มันไม่ดีที่จะใช้ความรุนแรงต่อกบฏคนนี้จริงๆและแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเป็นทายาทของตระกูลรอธไชลด์ชั่วขณะหนึ่งแต่มูลค่าการใช้งานยังคงสูงมากเย่เฉินขอให้เฮเลนาดูแลฮาวเวิร์ดพ่อของเขาจากนั้นตัวเองก็ดูแลเขาเป็นการส่วนตัวและถ้าเขาไปสหรัฐอเมริกาในอนาคตก็เกรงว่ามันจะไม่แตกต่างจากการอยู่ที่จินหลิง ดังนั้นเย่เฉินจึงมองไปที่สตีฟและยิ้มคุณมีทัศนคตินี้มันน่าประทับใจจริงๆด้วยเหตุนี้เขาจึงหยิบแก้วขึ้นมาแล้วยิ้มมาเลยสตีฟขออวยพรมิตรภาพของเราสามคนสตีฟก้าวออกมาหยิบแก้วขึ้นมาแล้วพูดอย่างร่าเริงว่าแด่มิตรภาพ เหล้า ห้าสิบสาม ดีกรีทำให้สตีฟค่อนข้างหนักใจและหลังจากที่เขาจิบเขาก็อดไม่ได้ที่จะสูดดมและถอนหายใจโอ้เหล้านี้เผ็ดมากเหมือนวอดก้าที่ฉันดื่มในงานปาร์ตี้เมื่อฉันยังหนุ่มแต่น่าเสียดายที่แพทย์ดูแลสุขภาพของฉันแนะนำไม่ให้ฉันดื่มแอลกอฮอล์สูงมานานแล้วและแม้แต่ไวน์แดงของโรมาเนกงติก็ต้องจำกัดดีกรีในปริมาณที่จำกัดโดยบอกว่าไม่ควรเกินหนึ่งออนซ์ต่อวัน หลังจากนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ฉันแก่แล้วประสิทธิภาพการสู้ศึกของฉันไม่ดีและแม้แต่การดื่มก็แย่ลงเล็กน้อยฉันเคยดื่มวอดก้าระดับสูงกว่านี้และฉันจะไม่กลัวเลย แต่ตอนนี้มันไม่ดีเพราะปัญหาเล็กๆน้อยๆทุกชนิดในร่างกายโรคเรื้อรัง และข้อควรระวังทุกประเภทที่กำหนดโดยแพทย์ดูแลสุขภาพนั้นหนากว่าพจนานุกรมออกฟอร์ดเสียอีก เย่เฉินมองไปที่สตีฟและพูดด้วยรอยยิ้ม ผู้คนเมื่ออายุ สามสิบ ปีการทำงานทางกายภาพทุกอย่างจะลดลงเรื่อยๆและมันจะมีปัญหามากมายในวัย ห้าสิบ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ตราบใดที่ไม่มีโรคร้ายแรงมันก็เหมือนกับรถเก่าโบราณแม้ว่าจะมีปัญหามากมาย แต่ก็ยังสามารถขับเคลื่อนได้ สตีฟมองไปที่แก้วไวน์รู้สึกมึนหัวและถอนหายใจ ผู้คนจะรู้สึกหนักมากในขั้นตอนนี้อย่างที่คุณพูดค่อยๆแก่ลงเป็นรถโบราณที่มีปัญหามากมาย แม้ว่าจะมีเงินมากขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงนี้ได้ ฉันมีรถคลาสสิกโบราณจำนวนมากเพราะมีทีมที่ดีที่สุดที่จะรักษาไว้ดังนั้นฉันสามารถทำให้พวกมันดูเหมือนเมื่อไม่กี่สิบปีก่อน แต่จริงๆแล้วมันเปราะบางมากบางคันไม่สามารถขับเคลื่อนได้อีกต่อไป สามารถจอดแสดงได้แบบคงที่เท่านั้น และส่วนที่สามารถขับเคลื่อนได้ก็ยากที่จะรองรับการใช้ความแข็งแรงตามปกติ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้สตีฟหยุดเล็กน้อยและพูดว่าในความเป็นจริงผู้คนไม่ดีเท่ารถคลาสสิกรถคลาสสิกสามารถเปลี่ยนอะไหล่ได้ตามอำเภอใจ หากคุณเต็มใจที่จะทำงานหนักคุณยังสามารถทำให้สายการผลิตที่เต็มไปด้วยฝุ่นเป็นเวลาหลายสิบปีดำเนินการอีกทีเพื่อผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ใหม่ แต่ร่างกายคนเราทำไม่ได้ ฉันสามารถซื้อบ้านและเตียงที่ดีที่สุดได้ แต่ฉันไม่สามารถนอนหลับได้เหมือนเมื่อฉันอายุ ยี่สิบ ปี ฉันสามารถหาพ่อครัวที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกมาทำอาหารให้ทานได้ แต่ฉันไม่สามารถทานได้เหมือนเมื่อฉันอายุ ยี่สิบ ปี ห้องใต้ดินของฉันเต็มไปด้วยไวน์ที่ดีที่สุดในโลก แต่ผู้ดูแลสุขภาพของฉันได้บอกให้ดื่มมันไม่เกินหนึ่งออนซ์ต่อวัน และมีคนช่วยฉันคำนวณว่าถ้าฉันสามารถดื่มได้เพียงวันละหนึ่งออนซ์จะใช้เวลามากกว่า หกพันแปดร้อย ปีในการดื่มไวน์ทั้งหมดที่ฉันมีตอนนี้ เมื่อเห็นใบหน้าเศร้าของเขาเย่เฉินถามเขาด้วยรอยยิ้ม กรณีนี้คุณควรเข้าใจการตัดสินใจบางอย่างของพ่อคุณในตอนนี้ สตีฟตกตะลึงเล็กน้อยแล้วพูดด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เข้าใจสิฉันจะไม่เข้าใจได้อย่างไร ถ้าฉันสามารถกลับสู่สภาพที่ฉันเป็นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาฉันก็เต็มใจที่จะจ่ายราคาจำนวนมากและเสียสละมากมาย ไม่ต้องพูดถึงมันเพียงแค่บอกว่าเมื่อห้าปีที่แล้ว ห้าปีที่แล้วฉันสามารถนอนได้แปดชั่วโมงต่อวันวิ่งเหยาะๆได้ห้าไมล์และคึกคะนองทุกคืนและตอนนี้ฉันนอนหลับไม่ถึงหกชั่วโมงต่อวันและการวิ่งก็หยุดลง นี่ก็เป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งแล้วและแง่มุมนั้นก็น่าเบื่อมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุนี้สตีฟจึงถอนหายใจเบาๆและพูดต่อว่าฉันอายุแค่ห้าสิบและคิดถึงวัยเยาว์มากและถ้าฉันถึงวัยพ่อฉันเกรงว่าฉันจะให้ความสำคัญกับชีวิตและสุขภาพมากขึ้นได้เท่านั้น เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มคุณคิดเสมอว่าฉันโกงคุณแต่ในความเป็นจริงฉันยังช่วยคุณทางอ้อมในการกำหนดตำแหน่งของทายาทคนแรกเท่าที่ฉันรู้ก่อนหน้านี้ตระกูลรอธชายไม่ได้กำหนดว่าใครคือทายาทคนต่อไปใช่ไหม สตีฟพยักหน้าเยาะเย้ยตัวเองคุณพูดถูกตอนนี้ฉันเป็นทายาทคนแรกแล้วแต่พ่อของฉันมียาอายุวัฒนะที่คุณให้มาและบางทีเขาอาจจะอายุยืนกว่าฉัน เย่เฉินกล่าวว่าสตีฟเนื่องจากเราสามารถนั่งดื่มด้วยกันและมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันฉันจะไม่ปฏิบัติต่อคุณแบบแย่ๆแน่ สำหรับฉันไม่สำคัญว่าคุณหรือพ่อของคุณจะมีอายุยืนยาวกว่าใครสิ่งที่สำคัญคือใครสามารถร่วมมือกับฉันได้ดีขึ้นในขั้นตอนนี้ความจริงใจของพ่อของคุณสูงกว่าคุณมาก ดังนั้นฉันจึงขอให้เฮเลนาจัดหายาอายุวัฒนะให้เขา บทที่ หกพันสี่ร้อยหกสิบหก เย่เฉินพูดอีกครั้งคุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อเร็วๆนี้พ่อของคุณยุ่งกับอะไรในยุโรปเหนือ รู้นิดหน่อยมันเหมือนกับว่ามันเป็นศูนย์ข้อมูลอะไรสักอย่างสตีฟกล่าว เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าฉันขอให้เฮเลนายื่นข้อเสนอใหม่ให้เขาตราบใดที่เขาสามารถสร้างชุดโมเดล เอ ไอ ให้ฉันในยุโรปเหนือได้ฉันจะให้ยาอายุวัฒนะอีกตัวแก่เขา และสภาพร่างกายของเขาจะอยู่ในระดับที่สูงขึ้น ในเวลานั้นหากเขาสามารถร่วมมือกับความต้องการของฉันได้เสมอในอนาคตบางทีคุณสองคนจะมีอายุทางชีวภาพเท่ากัน สตีฟรู้สึกหดหู่ใจมากดูเหมือนว่าพ่อของเขาได้กอดต้นขาของเย่เฉินผ่านเฮเลนา เย่เฉินต้องการให้เขาหรือแม้แต่ตระกูลรอธชายทั้งหมดทำอะไรในอนาคตเพื่อเขาสำหรับเขาเพียงแค่หยิบยาอายุวัฒนะออกมาและปล่อยให้เฮเลนาพูดแทนและเขาจะได้รับการตอบสนองเชิงบวกจากชายชราเพื่อที่ตัวเองซึ่งเป็นทายาทอาจตายไปแล้ว ด้วยความสิ้นหวังในใจเขาหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มเกือบครึ่งแก้วที่เหลือในคราวเดียวจากนั้นมองไปที่เย่เฉินและพูดด้วยความเคารพคุณเย่ใช่ฉันเคยมีความซ้ำซ้อนมาก่อนแต่ฉันตระหนักถึงความผิดพลาดของฉันอย่างลึกซึ้ง ฉันขอให้คุณแสดงให้ฉันเห็นอย่างชัดเจน ถ้าฉันยังมีโอกาสฉันต้องเพิ่มความพยายามเป็นสองเท่า แต่ถ้าฉันไม่มีโอกาสฉันจะหยุดดิ้นรนอย่างสมบูรณ์หลังจากที่ฉันกลับไปครั้งนี้และจะไม่คิดถึงมันอีก สตีฟรู้ดีในใจของเขาว่าเมื่อช่วงชีวิตพ่อของเขายังคงขยายออกไปและตัวเองก็แก่ขึ้นเรื่อยๆ ทายาทคนต่อไปในอนาคตจะห่างไกลจากเขามากขึ้นเรื่อยๆ และถ้ารอให้พ่อของเขาอายุเป็นร้อยปีเขาก็จะถึงวัยเกษียณแล้วและในเวลานั้นชายชราจะข้ามตัวเองอย่างแน่นอนและปล่อยให้ลูกชายของตัวเองสืบทอดตำแหน่งแทนเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาตระกูล เป็นการดีที่จะปล่อยให้ลูกชายของเขาประสบความสำเร็จ แต่ถ้าพ่อของเขาปล่อยให้น้องชายเป็นทายาท มันจะเป็นจุดจบที่สมบูรณ์เพราะในเวลานั้นสายเลือดของเขาเองถูกกำหนดให้เป็นญาติของตระกูลรอธชาย และค่อยๆถูกทำให้เป็นคนชายขอบห่างไกลสายตระกูลหลักออกไปเรื่อยๆ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงเต็มใจที่จะเป็นวัวเป็นม้าให้เย่เฉินเพื่อแลกกับโอกาสนั้น แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าเย่เฉินจะเต็มใจที่จะให้โอกาสนี้กับตัวเองหรือเปล่า ในเวลานี้เย่เฉินยิ้มและพูดว่าคุณรู้สถานการณ์ของตระกูลเฟยไหม สตีฟกล่าวว่าก็นิดหน่อย เย่เฉินถามเขาว่าคุณรู้หรือไม่ว่าชายชราของตระกูลเฟย เช่นเดียวกับพ่อของคุณฟื้นตัวทางร่างกายอย่างเห็นได้ชัด ทำไมเขาถึงยังเต็มใจที่จะส่งต่อตำแหน่งผู้นำตระกูลให้กับเฟยเค้กซิน สตีฟส่ายหัวและถามอย่างไม่แน่ใจ เขารักหลานสาวคนนี้มั้ง เย่เฉินโบกมือ พ่อของคุณไม่รักคุณเหมือนลูกชายคนโตเหรอ ถ้าเขารักคุณแต่เขาไม่ได้ส่งต่อบัลลังก์ให้คุณเขาจะต้องให้เงินคุณแบบไม่รู้จบให้สภาพความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดในโลกและรากฐานทางวัตถุ สิ่งนี้ไม่ใช่การแสดงออกถึงความรักคุณด้วยเหรอ สตีฟจับบางสิ่งในคำพูดเย่เฉินได้และรีบถามเขาว่า ใช่สิคุณเย่ได้โปรดช่วยไขข้อสงสัยให้ฉันด้วย เย่เฉินกล่าวว่าเหตุผลที่ผู้เฒ่าเฟยเต็มใจที่จะส่งต่อบัลลังก์ให้กับเฟยเค้กซินก็เพราะเงื่อนไขสำหรับฉันที่จะปล่อยให้เขามีอายุยืนยาว คือเขาจะต้องหลีกทางให้หลานสาวของเขาถ้าเขาไม่ให้ทางฉันจะไม่ให้ยาแก่เขา แม้ว่าเขาจะให้เงินมากเท่าไหร่ ฉันก็จะไม่ให้ เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินมองไปที่สตีฟและพูดอย่างจริงจัง ถ้าวันหนึ่งคุณทำให้ฉันรู้สึกว่าคุณน่าเชื่อถือมากขึ้นฉันจะผูกโอกาสที่พ่อของคุณจะมีอายุยืนยาวกับคุณ ลองนึกดูว่าถ้าวันหนึ่งพ่อของคุณสามารถรับยาผ่านคุณได้ และหากขอให้เขามอบตำแหน่งผู้นำให้คุณเขาจะปฏิเสธไหมล่ะ ทันใดนั้นดวงตาของสตีฟก็สว่างขึ้นและเขาพูดว่าถ้าเขาสามารถเลือกได้ทั้งคู่คือชีวิตยืนยาวและยังได้เป็นผู้นำตระกูลเขาจะตกลงเลือกรับมันทั้งหมดอย่างแน่นอน แต่ถ้าเขาเลือกได้เพียงข้อเดียวเขาจะเลือกข้อแรกอย่างแน่นอน หลังจากนั้นเขาก็พูดกับเย่เฉินอย่างตื่นเต้นทันทีคุณเย่คุณจะช่วยให้ฉันได้รับความปรารถนาได้อย่างไร เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มสตีฟมิตรภาพที่ทำลายไม่ได้ต้องใช้เวลาในการปรับอารมณ์และตรวจสอบแต่คุณไม่ต้องกลัวเวลาถ้าฉันสามารถทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวได้เป็นร้อยปีแม้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในบัลลังก์เมื่ออายุหกสิบปีคุณยังมีเวลาตั้งสี่สิบปี แต่ถ้าฉันสามารถทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบปีคุณก็จะอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ของชีวิตในบัลลังก์ได้ถึงหกสิบปี สตีฟไม่สงสัยในคำพูดของเย่เฉินเลยยาอายุวัฒนะของเขามีมนต์ขลังมากและคงไม่มีปัญหาที่ผู้คนจะมีชีวิตอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆตัวเองก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำเพื่อเขา มิฉะนั้นคนที่จะมีชีวิตอยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีจะต้องเป็นพ่อของตนเองแน่ กรณีนั้นมันจะสิ้นหวังจริงๆ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาพูดโดยไม่ลังเล คุณเย่ใช่เลยหลังจากที่ฉันกลับไปในครั้งนี้ ฉันจะคุยกับพ่อของฉันและฉันจะรับผิดชอบธุรกิจของตระกูลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในอนาคต และฉันจะเพิ่มการลงทุนของตระกูลในจินหลิง และทำงานร่วมกับคุณเพื่อสร้างจินหลิงให้ใหญ่ขึ้นและดีขึ้น และจินหลิงจะเป็นบ้านเกิดหลังที่สองของสตีฟ รอสชายคนนี้ ในอนาคต ด้วยวิธีนี้ฉันจะต้องมาที่จินหลิง เพื่อดื่มกับคุณไม่ทราบว่าคุณยินดีต้อนรับหรือเปล่า เย่เฉินพยักหน้าและยิ้ม ถ้าคุณยินดีที่จะมาที่จินหลิงเพื่อลงทุนและพัฒนาแน่นอนว่าฉันยินดีต้อนรับ สตีฟพูดทันทีว่า ถ้าอย่างนั้นฉันก็ตัดสินใจแล้ว คุณเพียงแค่รอข่าวดีจากฉันและเมื่อฉันมาที่จินหลิงในครั้งต่อไปฉันจะสร้างสถิติการลงทุนจากต่างประเทศที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของจินหลิงอย่างแน่นอน